การทำนายโชคชะตาแบบไม่เห็นหน้า และการดูดวงครั้งแรกของป๋อง สุพรรณจะเป็นยังไงไปชมกันต่อครับ
คืออย่างนี้นะกริ้ง
ค่ะ
ถ้าดูจากในดวงนี้เรื่องเงินเนี่ย คนที่ดูหมอส่วนใหญ่จะถามอาจารย์ทักข้อหนึ่งรวยไหม
อืม
แต่ดวงนี้อย่ามาถามเรื่องนี้เพราะดวงนี้มันเงินหมุนครับ คือมันไม่มีดาวเกิดปรากฏในดวงถ้าดวงจะรวยมันปรากฏเลยมันจะเห็นเลยว่าดวงนี้รวย ไม่รวยวันนี้ก็รวยวันหน้าแต่ดวงนี้มันไม่มีดาวที่ปรากฏว่ารวย แต่มันปรากฏว่ามีดาวเงินหมุน ไม่มีเดี๋ยวมีไม่มีเดี๋ยวมีคือมันมีความจำเป็นหนึ่งคืออยากใช้อยากจ่ายเมื่อมีก็ใช้สองไม่ได้อยากใช้ไม่จ่ายแต่เมื่อมีมันถูกใช้ถูกจ่าย มันจะมาลายไปเลย คือมันเป็นดวงชะตาเงินหมุน ด้วยว่าดาวกระดุมพระสหัชชะสหัชชะสุภะสุภะกระดุมพระเห็นไหมมันไล่เป็นลูปในทางโหราศาสตร์แปลว่าเงินหมุน นี่คือความหมายแล้วอยากได้กินอะไรก็ได้กินอยากได้ใช้อะไรก็ได้ใช้คือคนเนี้ยเกิดมาคุ้มค่านะอีตานี่มีความสุข
รู้ได้ยังไงว่าอยู่
ดวงชะตานี้มีดาวเกตอยู่ในเรือน กัมมะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ราศีกัมมะคือราศีกรกฎเรือนกัมมะ แม่ธาตุน้ำแล้วสำคัญดาวเจ้าเรือนสุภะคือดาวพุธก็อยู่ในเรือนธาตุน้ำแปลว่า แกจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัดที่มีครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ติดน้ำหรือมีฤาษีนี่มีฤาษีหรือมีพญานาคหรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นสื่อสัมผัส มีหรือมีครูบาอาจารย์ที่มีวิชาความรู้ในสายน้ำ ที่มีพลังบางอย่าง เนี่ยอาจจะได้เคยถูกแบบรดน้ำมนต์หรือเจิมอะไรแบบนี้คือเป็นสายน้ำที่เป็นเมตตามหานิยม ที่เป็นมหาอุดมมงคล ทำให้ไปในที่ใดก็ได้ในทุกทิศ ไม่ติดขัดราบรื่นเหมือนมีครูคอยช่วย เช่นครูฤาษีครูเทพพรหมครูนาคครูอะไรแบบนี้นะ ปรากฏในดวง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวแน่นอนฟันธง
คำทำนายชุดที่ 3 บอกเลยว่าเป็นดวงเงินหมุน พอมีเงินก็ใช้ออกไป เป็นคนอยากกินอะไรก็ได้กิน อยากใช้อะไรก็ได้ใช้ ส่วนเรื่องครูอาจารย์ที่ศรัทธา จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัดที่ศรัทธาอยู่ติดน้ำคอยคุ้มครองอยู่ทำให้ชีวิตราบรื่นไม่ติดขัด
โอ้โฮ
ก็ ที่ผมเคารพนับถือก็มี วัดพุทธไทยสวรรค์
ค่ะ
พระวชิรญาณหรือพ่อโชติธรรมวโร พอดีผมเนี่ยพ่อแม่เสียแล้วก็ไปบวชที่นี่
วัดติดน้ำไหมคะพี่
ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โห
วัดพุทธไทยเนี่ยติดแม่น้ำเลยแล้วก็ไปบวชที่นี่แล้วก็นับถืออาจารย์ที่หลวงปู่จือก็
อ๋อ อืม
เทพเจ้าแห่งสายน้ำ
โอ
อยู่ที่
้
สร้างเขื่อนมีน้ำแล้วผมไปสร้างพญานาคไว้ ตนหนึ่ง109 เมตร ผมสร้างพญานาคล้อมกุฏิหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะ
เฮ้ยอันนี้มันตรงแบบ
เป็น
เป๊ะเลย
ท่านทำฝ่ายน้ำแล้วจนชาวบ้านยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำ
น้องยืนยันว่าอาจารย์ลักษณ์ไม่ทราบเลยค่ะว่าดวงนี้เป็นใคร
นี่แกรู้ได้ยังไง
แล้วต่อให้สมมุตินะต่อให้ทราบจริงนะก็ไม่มีทางรู้รายละเอียดพวกนี้ส่วนเรื่องที่บอกว่าเงินเนี่ยมันเป็นเงินหมุนอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บเยอะมีเข้ามาปั๊บ คุณผู้ชม
หมด หมด
พี่ป๋องอะพูดก่อนอาจารย์ลักษณ์อีกนะคะว่า
หมด
มันต้องหาเรื่องให้ได้ใช้
คื อมีต้องใช้ มีพระซื้อจนใช้ไปอ่ะจนไม่เคยนับเลยว่ามันจะเหลือจะพอไม่ทันเดี๋ยวมันมาเองอีกนะ
จริงเหรอพี่
มันมาเองมันเข้าไปแล้วก็มาก็จนทันน่ะ
ค่ะ
บางทีก็ไม่ทัน นั่ง นึกไป เดี๋ยวเขา
มาจริง
มาจริงมี
แล้วใช้ชีวิตที่มีความสุขอยากกินอะไรก็กินเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้โห ความสุขนี่ก็
อันนี้ดูอยากเล่านะ
ไม่ อยากคุยว่าจะไปพูด เหมือนไปเหยียดคนอื่นว่าคนรวยหรือเศรษฐีอะไรไม่ได้อยู่อย่างเรา
ค่ะ
เราอยู่มีความสุขมาก
อื
เรา
ม
ติดดินมากนะเรากินยันส้มตำยันหลู่ยันเหลา ต่างประเทศไปมาหมดทุกประเทศคือเวลาอยากกินอะไรเราก็จะได้กินเราก็จะร้านนี้อร่อยเราก็ไปกินแบบ
ได้หมดเลย อ่า ค่ะอ่ะเอาล่ะดูข้อนี้แล้วรู้สึกแบบว่า
โอเค ประทับใจมาก
แม่พี่ป๋องดูมีความสุขเลยนะตรงเลย
คือ อาทิมันแทงใจเรา
เนาะ
เรื่องครูบาอาจารย์เราที่เรานับถือนี่มันแทงใจ
ค่ะ
ว่าแกรู้ได้ยังไง
นั่นแหละเอาล่ะวันนี้ได้เจออีกที่หนึ่งนั่นก็คือบุคคลที่สามารถดูได้จากหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะข้อต่อไป
นี่เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อจริงๆไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพราะฉะนั้น
ไม่อยากจะเชื่อเพราะไม่เคยดูนี่
ข้อต่อไปพี่ป๋องอาจจะเซอร์ไพรส์มากกว่านี้เชิญอาจารย์ค่ะ
ข้อต่อมานี่สำคัญมากเลยนะครับเพราะเป็นจังหวะของชีวิต คือดวงนี้ก่อนจะเข้าสู่จังหวะของชีวิตเนี่ยผมจะยก ปรัชญาทางโหราศาสตร์ที่กล่าวถึงชะตาพื้นกำเนิดดวงนี้ข้อหนึ่ง บรรดาโหรจะต้องรู้ในเรื่องเกณฑ์ผมเป็นศิษย์ของสมาคมโหรมีบรมครูมากมายมันมีคำหนึ่งครับประทุมเกณฑ์ หรือดวงชะตาดอกบัว มีกฎ บังคับไว้ว่าอันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์พฤหัสบดี4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนา แม้ว่าชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพง ปรัชนีผู้นี้มีดาวศุกร์ ในพื้นชะตากำเนิดโคจรโยกหน้าเป็นประทุมเกณฑ์ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร นี่คือตัวเปิดชีวิตครับ ดาวประจำตัวเป็นมหาจักรแปลว่าอะไรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเฉง ต้องบากบั่นต่อสู้นะไม่ยำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ คือต้องเป็นขุนทะลวงฟันต้องไม่แพ้ใจไม่หมดกำลังใจ แล้วมันจะเป็นประทุมเกณฑ์ และประเด็นสำคัญคือ ท่ามกลางแวดวงของคนรอบตัว จะใหญ่แค่ไหนจะสำเร็จแค่ไหนคุณรู้จักหมด ได้เข้าไปสู่สังคมกับเขาได้ ไม่ด้อยใคร ด้วยบุญวาสนาบารมีในดาวดวงนี้แต่ประเด็นสำคัญเลย จังหวะชีวิตถ้าย้อนหลังไป 2-3 ปีที่ผ่านมาจนถึงเดี๋ยวนี้ตกต่ำถึงที่สุด เหตุผลลัคนาอยู่ราศีตุลผมก็อยู่ตุล เพราะมีดาวราหูจรเล็งชะตาจากมรณะมาเล็งชะตานะของผมดูชะตาปรัชนี ตั้งแต่เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วและเมื่อปี66ราหูก็จรเป็นอริ แล้วเมื่อปีที่ผ่านมาคือปี67นะ ดาวพฤหัสบดียกมะเร็งก็จริงแต่ระหว่างวันที่30 เมษายนของปี67คือปีที่แล้ว จนถึงเดี๋ยวนี้นะ ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะกับดวงชะตาดาวแห่งความสำเร็จดาวพระดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวบุญมันจรมรณะในมุมอับ มันเข้าเกณฑ์หนึ่งที่ว่าร้อนอกร้อนใจแต่ไม่ต้องกลัวจ้าหลัง13 พฤษภาคมที่ถึงนี้ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกจากมรณะเข้าเรือนสู่พระ จาก13 พฤษภาจนถึงวันที่1 ตุลา แปลว่าที่ปรารถนาที่ตั้งใจจะทำจะสำเร็จและหลังจากวันที่2 ตุลายาวไปถึง22 ธันวาดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าเรือนกัมมะลุ่งโรจน์ และจะเวียนอยู่เงี้ย 2-3 ปี เพราะฉะนั้นต้องไปแปลนเองกับงานชีวิตว่ามีเป้าหมายอะไรอย่างไรที่ผ่านมายากยิ่งลากเลือดเลยไม่สำเร็จหรอกแต่จาก13 พฤษภานี้เป็นต้นไปชีวิตเปลี่ยน เพราะฉะนั้น จังหวะของชีวิตจะดำเนินไปแบบนี้ว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะของชีวิตรอการเปลี่ยน จากร้ายกลายดี ต้องหลัง13 พฤษภาคมช่วงนี้ก็ พยายามหายใจเข้าไว้นะมันจะเป็นแบบนี้แหละ มันติดขัดมันเคาะซ้ำกรรมซัดนะอดทน
ถึงแม้ก่อนหน้านี้ดวงจะติดขัด แต่ไม่ต้องห่วงหลังวันที่ 13 พฤษภาคม ถึง 1 ตุลาคม สิ่งที่ตั้งใจทำจะสำเร็จ และจะยิ่งรุ่งโรจน์ขึ้นไปอีก หลังวันที่ 2 ตุลาคม ถึงวันที่ 22 ธันวาคม รอได้เลยครับ
โอ้โห
โอเค
เป็นยังไงคะพี่จริงเหรอ
เยี่ยม ก็ เราก็คิดว่าเศรษฐกิจเกี่ยวกับเศรษฐกิจมันไม่ได้อย่างใจอ่ะ
ค่ะ อืม
ถามว่าร้อนรุ่มกุ้มใจไหมร้อนรุ่มคิดว่าทำไมมันไม่ได้อย่างนี้
อะไรที่มันติดขัดอะ
มันก็ เกี่ยวกับอาชีพเราอ่ะมันก็จะต้องหาเงินเนี่ยเข้าใจไหมมันก็มาก็หมดไปอย่างเขาว่าหมดไปแล้วเนี่ยมาช่วง66
อืม ค่ะค่ะ
67เนี่ยเงียบ
อืม
67นี่เงียบจริง
2 ปีที่ผ่านมานี้เลย
ได้เงียบจริงคือมันโลไม่เหมือนตอนนั้นเราก็คิดว่าสู้มาที่ห่วงก็คือห่วงเนี่ยคนข้างหลัง
ค่ะ
ครอบครัวลูกเต้าเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามอาจารย์กลายเป็นว่าผมต้องมีอาจารย์อีกคนหนึ่งแล้ว
เนี่ย
คืออาจารย์ลักษณ์เนี่ย
กำลังจะบอกว่านี่คือความมหัศจรรย์นะคะของการที่เราจะมาร่วมพิสูจน์หลักโหราศาสตร์ไปพร้อมๆกันคำถามที่พี่เตรียมไว้อยากถามอาจารย์ลักษณ์ยังคะ อ่ะเอาล่ะถ้าตอนนี้ปรัชนีของเราอยากจะเจอกับอาจารย์ลักษณ์แล้วรออะไรอ่ะพี่ไปกันไปค่ะ
ได้ โอเค
ช่วงหน้าเรื่องอะไรที่คนราศีตุลเหมือนป๋อง สุพรรณต้องระวัง
โรคที่น่าเป็นห่วงอันหนึ่งคือเรื่องระบบเส้นเลือดของหัวใจเนี่ย
พร้อมบอกราศีที่ดวงจะเปลี่ยน
ดวงชะตาของท่านผู้ชมที่ดวงชะตามีเกณฑ์เปลี่ยนจากร้ายกลายดีคือราศี
ลุ้นไปพร้อมกันครับ